ท่องกอไก่กันดีกว่ากอเอ๋ยกอ
ใจ
ขอไข่ใน
เรา
ขอขวดของ ขอขวดของ
เรา
ขอควาย
เราเรา
คอควายเข้า
นา
คอคนขึง
ตุง
คอคนขึง
ตา
ขังคอละคังข้าง
ตา
ฝางองูใจ
ปาปา
งองูใจกล้า
ตา
จอจานใช้
นี
ชอชิงตีชอชิงตีอะไรชอชิงตี
เอ เก้า
ชอช้าง
นี
วิ่ง
นี
สอโซ่ ล่าม สอโซ่ล่าม ต
กินี
ชอกระเชอคู่
ดำ
กันยอหญิงโส
ปา
พาดอชดาสวม พัน ตอบะตักหุน
ตุน ตุนตุน
หันทอฐานเข้ามา
โล
ลองทอนางบุญโทหน้า
เท่า
ขาวทอผู้เท่าเดิน
อืม
ทอผู้เท่าเดินอะไร
อืม
ทอผู้เท่าเดินอะไรทอผู้เท่าเดินอะไรคะตอบก่อนทอผู้เท่าเดินย่อง
มอง
นอเนน
มอง
ไม่มองดอเด็ก ต้องนี้ดอเด็กต้องนี้ มนตอเต่าอ่ะยืนขึ้น
ตุ
ตอเต่าหลัง
ตุง
ตุงทอถุง แบกทอถุงแบก
อืม ทง
ทอถุงแบกขน ทอถุงแบก ขนทอทหารอด
ทน
ทนทอทงคนนี้
นม
ยมนอหนูควัก
ไป
ไข่บอใบไม้ทับ
ตุ้ม
ถม ปอปาตา กลม
อุ้ม
ผอพึ่งทำลังฟอฝาทน
นำ
ทานพอพานวาง
ทาง อืม
พอพานวาง
ตา
ตั้งฟอฟันสะอาด
ตัง
จังพอสำเภา
ไป
กะซอสำเภากลาง
ไป
ใบมอม้าคึก
ขาด
คักยอยักษ์
ใน
เขี้ยวใหญ่ รอเรือพาย ไปลอลิงตาย ลาววอแหวนลงยา ไหนวอแหวน วอแหวนลง
เงา
ยาสอสาลาเงียบ
เงา
สอฤาษีหนวด สอฤาษีหนวด ยาวสอเสือดาวคะ สอเสือดาวคะ นองหอหีบใส่ หอหีบใส่อะไร
พา
พาจอจุลาท่าพระ หยอง
มา มา
ครับออ่างเนือง นองฮอนกฮูก
ตู
ตา ตาอะไรฮอนกฮูกตาโต
ตุ
บ๊ายบายครับ